อ่ะก็กราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านครับยูพีอีกแล้ว เช่นเคยนะครับนะอ่ะก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กด
好歹让我吃一个嘛。
subscribe กันด้วยอ่ะมาดูในกลุ่มกันก่อนนะครับรอบเที่ยงวันนี้ พี จี สี่เกมจ็อกเกอร์สี่เกมแพ็กเมติกอย่างละสี่เกมนะครับนะ
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
go time รอบเที่ยงตันนี้เลยนะครับเห็นอะไรไหมมาจองหนึ่งอยู่ในช่วง
好歹让我吃一个嘛。
go time นะครับแต่เราไม่เล่น กูจะเล่นมาจองสามนะครับนี่มีคนบอกมันปรับมาใหม่มันครับเออเห็นบอกว่าซื้อ free spin ไม่เน่าแล้วนะเออพี่คิงเลยถือโอกาสเข้ามาลองดูสักนิดนึงนะครับอ่ะดูบรรยากาศให้กลุ่มสักนิดนึงวันนี้
等我諗下先。
送乜鬼嘢啊？
นะ เออนี่เกมแรกของวันนี้พี่คิงไม่ได้เล่นอะไรเลยนะครับนะยุ่งยุ่งเหยิงเหยิงกันนิดนึงวันนี้ก็เพิ่งกินกาแฟกันเสร็จนะ
埋邊。
冇事，快啲啦。
เหมือนที่บอกว่าทุกครั้งว่าถ้าเรากินกาแฟก่อนแล้วเราจะดวงตื่นมันครับ เอออันนี้พี่คิงถือเป็นเคสนะเออใครจะเอาไปทำตามก็แล้วแต่นะอ่ะโอเคนะครับสวัสดีทุกคนกันด้วยนะวันนี้หลายคนเริ่มกลับไปทำงานกันแล้วนะเออวันนี้ก็ยุ่งๆกันนะนะเพราะเมื่อเช้าพี่คิงก็ยุ่งๆเหมือนกันเนาะอ่ะโอเคนะครับนะตามนี้บรรยากาศในกลุ่มจะมีการแจ้งเกมมันพี่คิงแจ้งไปต้นคลิปนะครับนะรวมไปถึงพูดคุยเกมไหนมาดีอยู่หรือว่าเกมไหนมีเปอร์เซ็นต์การแตกสูงๆนะเพื่อนๆในกลุ่มเราก็จะแคปลงมาบอกนะครับนะคนที่ไม่รู้จะเล่นเกมไหนก็ดูตาม
好歹让我吃一个嘛。好歹让我吃一个嘛。
go time ก็ได้หรือว่าดูตามเพื่อนๆในกลุ่มของเราก็ได้นะ
等我諗下先。
ไหนดูซิ อ๋อมันเหลือลด สิบเปอร์เซ็นต์ มันครับแต่มันไม่เกลือแล้วใช่ไหม
爽手啲啦，蚊都瞓啦。
อันเก่ามันจะเขียนว่ามีโอกาสที่จะตกดำถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ แสดงว่ารอบนี้ซื้อแล้วไม่น่าจะตกใช่ไหมมาลองดูจะได้รู้
冇事，快啲啦。
แต่เมื่อกี้มันเขียนว่ามีโอกาสที่จะได้ scatter เพิ่มใช่ไหมล่ะ ไม่เห็นแถมเลยเออแต่เกมนี้อ่าพูดกันก่อนพี่คิงเล่นเป็นแล้วนะเออมี เอฟ ซี เรามาเม้นบอกมันครับมันต้องติดกันสี่ตัวมันครับหรือไม่ก็สี่ช่องติดเนี่ยเออมันถึงจะคำนวณสักทีหนึ่งนี่แบบนี้ เออตอนแรกกูก็งงว่าเหี้ยอะไรวะแม่งเต็มกระดานมันก็ไม่คำนวณเออ ทำไมทำไมเราก็อ้อว้าวเลยนะพอบอกสี่ช่องติดเออ มาแรกก็เล่นกูเลยนะ อายา <laughs> อายา เปิดมาก็งามไส้เลยนะครับเฮ้ยจ่ายมาสู่สิบบาท เออเอ้ยโอเคมามังกรมาปึ๊บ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  ปึ๊บเต็มกระดานดอกนี้เปี้ยงโบ๊ะหกสิบเก้า ยังไง ยังไงไอ้ยา ดอกเดียวแล้วจบเลยเกมนี้นะเท่าที่ลองดูรอบที่แล้วนะครับมันต้องมีมังกรเนี่ยรีปึ๊บปึ๊บปึ๊บสามสี่รอบติดมันถึงจะแพงรู้สึกว่ามันจะคูณทบกันมั้งถ้าจะไม่ผิดนะ แต่นี่คืออะไรเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพี่คิงลองกดดูซิ เห็นแวบๆไอ้ยาไอ้ยาเดี๋ยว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  เดี๋ยว
大家小心，我听牌了。
เอ้ยเอ้ยได้อยู่โป๊ะ
大家小心，
อย่าขาดทุนเป็นพอลูก free spin ด้านในสักรอบก็ได้มาปั๊บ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 เอ้ยเป็นเล่นได้อยู่นะ
大家小心，
เออเนี่ยมันต้องรีไม่หยุดอย่างนี้ลูก
我听牌了。
ลงมาลงมาอือหือได้อยู่โอ้โหแม่งมานี้รีกันเหนื่อยไหมครับ
小心。
ลงมาจะลงมาถ้ามันจะสามสี่รอบขนาดนี้นะเออจบเรื่องจบราวจบเรื่องจบราว free spin ด้านในได้กี่หมุนวะห้าหมุน โอ้ free spin ใช้ตั้งสี่ตัวได้ห้าหมุนเองเหรอจริงๆมันต้องได้สิบสองไหมลูก ใจดำเหลือเกิน อือหือ อะโตย อะโตยนี่ขนาดกูได้ฟรีไหนเนี่ยเอ้ย เอ้ยเอาดีๆเอาดีๆอย่าทะลึ่งขอร้อง โอ้โหมันครับ เฮ้ย เออเจ็ดบาทมันยังซื้อเท่าไหร่ร้อยหกสิบมาเมื่อกี้โอ้โห อะไรวะ เย้ยได้ฟรีห้าหมุนยังเกลือมันครับ ดู ร้อยสี่สิบหกแล้วกูซื้อไปร้อยหกสิบเมื่อกี้ ร้อยแปดสิบด้วย
等我諗下先。
อันนี้คืออะไรวะเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงดิ อืม สุ่มทุกวัน
散放我着後喺度，
ไหนกดอะไรได้บ้าง
驚未？
ไม่เห็นได้อะไรเลยไหนอะ อ่ะช่างมันมั้งครับไม่ใช่เจตจำนงสำคัญอะไรของเรา
快點吧，我等到放血了。
เพราะฉะนั้นโอ้โหแต่มันซื้อไม่ตกดำนะ อุ้ยสิบบาท ปึ๊บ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  อืม ซื้อแพงกว่าเดิมแต่มันไม่ตกดำแล้วถ้าถามพี่คิงกูเลือกไม่ตกดำดีกว่าเป็นครับเหมือนรอบที่แล้วมัน มันมันซื้อถูกนะเออแต่แม่งตกดำยับยับเลย ถือว่ารอบนี้เรามาลองของมันครับดูแล้วว่าอัปเดตดีขึ้นไหมสองร้อยสี่สิบอ่ะมาเป็นครับ ก็ตีว่าบาทละแปดสิบบาทนะเออแปดสองสิบหกแปดเอ้ยไม่ใช่ดิ
麻将糊啦！
บาทละหกสิบเออเหี้ยกูก็งงสองร้อยสี่สิบมันจะเป็นแปดสิบได้ยังไง อืมไม่ได้ โอเคหนึ่งบรบหนึ่งบรบ เสียดายเกมนี้เกมเดียวที่มันไม่มี multiply เนี่ยแหละถ้ามันมี multiply แม่งอะไรจะว้าวขึ้นมาเยอะเลยนะไอ้ยะไอ้ยะโย โอ้โหเพื่อนครับไม่ลงว่ะเฮ้ย โอเค ปั๊บสิบสอง วันนี้เราซื้อสองร้อยสี่สิบเพื่อนครับปั๊บ เออ ยังไง มังกรเออมังกรมาแล้ว ทีนี้น่าจะจ่ายดีกับตอนมังกรลงนี่แหละพี่คิงว่าถ้ามังกรลงมันถึงจะแพงปั๊บโอ้โหหกสิบมาลูกมา อย่าเพิ่งหยุดนะลูกรีบไปเลย อือไม่ลงไม่ว่าทำไมต้องมาสาม ปะโท โอ้โห มังกรต้องมาบ่อยๆแล้วนะลูกนะ ไอ้ยา อือหือ ปึ๊บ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 ไอ้ยาว่าวเยอะเนาะโอ้ มันติดตรงว่าวเยอะเหมือนกันอุ้ย อุ้ยดอกนี้ห้าสิบเอง แสดงว่ามังกรแพงกว่าถ้ามังกรลงมันจะแพงกว่าเออน่าจะไม่ขาดทุนมันครับถ้ามันไม่กวนตีนเราถ้ามันอู้หยกเขียว ปั๊บโบ๊ะโอ้โหเก้าสิบนะครับอือหือเบิ้ลมาเบิ้ลมาเบิ้ลมาโอ้โหทำไมมาดอกเดียวจบตลอดเลยโอ้แต่โอเค โอ้รอบที่แล้วเรามาคือขาดทุนทุกไม้นะครับรอบนี้มีกำไรเนี่ย อือห้าบาท เอ้ยเอ้ยโอ้โหไม่ถึงเท่าหลัง อย่าบอกได้สามสิบ อย่าเพิ่งหยุดนั่นแหละดีงามลูกพ่อดีงามลูกพ่อปั๊บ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  โป๊ะโอ้โหสิบสองบาทไอ้สิบเก้าบาท ปับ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 โอเคเอาไม่ได้หรอ อายานึกว่ามันติด โอ้โหมันครับ เย้ได้หกสิบเองโอ้แต่มีกำไรแล้ว เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่รู้สึกว่าอัพมาดีกว่าเดิมเยอะ ปีศาจโชคดี คืออะไร ถ้าซื้อ bet สิบเท่าไหร่อุ้ยไม่พอถ้า bet เก้าก็ไม่พอแล้วมันก็มีข้ามไป bet หกไปนะเออก็แพงอยู่มาขอสักครึกครึกครึกก่อน ไอ้ตัว สามร้อยหกสิบใช่ไหมเมื่อกี้ โอ้โหเกือบไปลูกเอ้ย ฟรี bet สิบนี่ห้าหกร้อยอยู่นะเมื่อกี้ โอเคมารับสิบเจ็ด รับอือขาช่องหนึ่ง อืม คำนวณด้านนอกไม่ค่อยดีนะเท่าที่ดูมันครับ นี่ดูสิบทีมาสักสองที อือหือเห็นไหม อ่ะซื้อมันครับจบจบเรื่องจบจบราวแต่ดูแล้วก็ยังเค็มๆแหละพี่คิงว่า เออแต่นี่ก็มา test feature ให้ดู ว่า feature มันโอเคขึ้นไหมมันก็ดีขึ้นนะอย่างที่บอกว่ามันไม่ตกดำแล้ว อือหือ แต่กำไรเยอะไหมก็ไม่เยอะเพราะมันไม่มี multiply นั่นไงเออต้องรู้ในมังกรมาบ่อยๆเนี่ยกระตุ้น respin เนี่ย ถ้ามังกรลงรอบหนึ่งก็ได้ร้อยสองร้อยอ่ะร้อยหนึ่งอ่ะขั้นต่ำ อือหือ สามสิบเจ็ด ปั๊บปั๊บปั๊บอุ้ยไม่ถึงข้างรีมา รีมา ปั๊บปั๊บปั๊บโอเคมังกรมาเป็นครับ เท่าไร bet นี่แพงโอ้ยไม่ถึงแถวหลังอุ้ยได้อยู่อุ้ยร้อยหกสิบห้าโอ้ได้อยู่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยแพงอยู่แพงอยู่แพงอยู่เออโอเคแพงอยู่แพงอยู่รีบ่อยๆได้ลูกมาบ่อยๆดีมาบ่อยๆก็ดี โอ้มานี่เราซื้อสามร้อยหกสิบนะครับ ดอกแรกมาสองร้อยแล้วเนี่ยถ้ามังกรมาสองสามรอบเนี่ยกำไรแล้วนะเออ อะด้วยอะด้วยด้วยไหมด้วยไหมเอ้ยโจ โอ้นี่ respin มาบ่อยเว้ย อืมไม่ได้ เอา โอ้แล้วเมื่อกี้เราก็คิดว่าคำนวณ ดูไปมันไม่เชื่อมกัน อายาลูกเอาดีๆโอ้โหอย่าว่าลูกมังกรมังกร มังกรกูไปไหนแล้วมังกรมึงอย่าบอกมารอบเดียว โอ้โหมันครับคนตีแล้ว โอ้โหเย้ยมึงคำนวณดีดอกเดียวแล้วหายโอ้ เว้ย โอ้โหคนตีนมันครับ ดูมาดอกใหญ่ดอกนึงเมื่อกี้เราก็คิดว่าแม่งจะลั่นโอ้ยเหี้ยทั้งเกมมารอบเดียว อืม หมด อีกแล้ว โอ้เกมนี้มาสองรอบก็ขาดทุนสองรอบเลยเว้ย อัพมาเหมือนจะดี เออ อืม มา ตราบใดที่ไม่กำไรก็จะด่าอยู่อย่างนี้แหละอ่าตราบใดที่ไม่กำไรกูก็จะด่ามึงอย่างนี้แหละเพื่อน มา อะโถมึงลีอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหขาดช่องเดียวมันครับ โอ้โหโคตรเวนดู ปึ๊บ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  อืม โอ้โหโคตรเสียของเลย ดีมา ปึ๊บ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 อืม สี่ อ่ะ ห้าตัวไปดิ ไหนมึงบอกว่ามึงจะแถมกูมั้ยครับ <laughs> มึงไม่แถมเลยนะ ไอ้เหี้ยหลอกลวง โอ้โห ดูเห็นไหม เออ มันบอกว่ามีโอกาสที่จะได้ re spin เยอะขึ้น ไอ้ free spin เยอะขึ้น นี่ไม่แถมเลยนะ เหี้ยมึงหลอกลวง อืมโอ้โห ดู เหมือนจะฟรีฟรีฟรีก็ไม่ลง แล้วมังกรไปไหนหมดแล้วลูก เออ โอ้เมื่อกี้มังกรมาอย่างว้าวบัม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  โอ้ยอย่าหลอกซื้อ ดู หลอนดอกไหมครับ โอ้ยอย่าว่าเยอะอ่ะพี่คิดว่าแม่งยังเน่าเหมือนเดิมนะ เออ นี่กูมารีวิวแม่งก็ยังเน่าเหมือนเดิม เออถ้าไหนใครบอกว่าอัพมาดี ไม่ดีเลย หาความดีไม่เจอเลยนะครับ อืม แต่มีคนที่เล่นได้ตลอดเลยนะกับเกมนี้นะ พี่คิงก็แม่งไม่เข้าใจว่าเล่นยังไงวะ เออ อืมเกมแรกของวันเล่นกูแล้วนะครับ เกมแรกของวันก็เล่นกูแล้วนะครับ อืม มังกร โอ้โห ไม่มา ไอ้ยา เต็มแหนบนะครับ เช้านี้ เออ ไปด้วยสิบห้า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บอือหือ อือหือ เฮ้ยเออโอ้ยไม่ลงช่องบนละลูก เอ้ย เออ ได้อยู่วับยี่สิบ ไหลไหมลูก โอ้โห ไม่ลงช่องบนอีกแล้ว แต่ free spin นี่ยั่วๆมากเลยนะ ควรจะลงสักทีนะลูกนะ ลงสักทีจะดีต่อใจมากเลย เออ โอเค มาปั๊บสามสิบ อ่า มาเพื่อนครับ ลุ้นว่าจะเต็มแผงหรือเปล่า ถ้าเต็มแผงน่าจะได้ เอ้ย เต็มแผง เต็มไหม โอ้ ไม่เกือบ โอ้โห ห้าสิบ มาสักดอกลูก อย่าเพิ่งลด โอ้ยเอ้ย มึงอะไรของมึงเนี่ย โอ้โห ไม่ลงให้จบเรื่องจบราว อืม ปั๊บสิบสี่ แต่เกมนี้ก็ปั่นก็ไม่น่าเกลียดมากนะ แต่ถ้ามันไม่ว่าวจนเกินไปอ่ะ เนี่ยดูเห็นไหมดอกหนึ่งก็ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่านะ เออ พี่ยิงว่าก็โหดโหดอยู่นะ ดู ถ้ามันกวนตีนมันไม่กวนตีนแบบเนี้ย อืม ถ้ากรอบเหลืองมาสักอันก็เฉลี่ยว่าสิบบาทสิบบาทสิบบาทขั้นต่ำอ่ะ อืม เนี่ย น่าจะถึงสิบบาท ไม่ถึงเจ็ดบาท ก็ใกล้เคียง โต้ยดู โอ้โห นี่กวนตีนเว้ย ปึ๊บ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 อือ อย่าท้าทายเรา ต้องการให้เรากระโดดเบ็ดใช่ไหมลูก มึงส่งซิกใช่ไหม มา มึงส่งซิกใช่ไหมปาฏิหาริย์ต้องเกิด ต้องเกิด อือหือเกิดเถอะลูก ไม่เกิดตอนนี้มึงจะไปเกิดตอนไหน โอ้โหมันครับ เรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่เกิด กูเนี่ยไปเกิดแล้วมันครับ อ่ะโอเค นะ มาอัปเดตกันสักนิดนึง รีวิว รีวิวเกมมาจองสามนะครับ ซื้อ free spin ไม่ตกดำแล้วลด สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าบาทละหกสิบนั่นแหละนะ เออ ซื้อเมื่อกี้มีกำไรอยู่ ไม้หนึ่ง เออ ร้อยเดียว แต่ขาดทุนก็นะ รวมๆเราก็เล่นกันนานมากเนี่ย เออ มันขาดทุนไม้หนึ่งไม่เยอะแต่บทจังหวะมันว่าวแม่งก็ว่าวยับเลยนะ ต้องรู้นะมังกรมันมา ถ้ามังกรมันมารอบหนึ่งมันก็ได้เฉลี่ยร้อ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 ยเนี่ย
好歹让我吃一个吧。
เออ แต่เกมนี้พี่คิงคิดว่า ยังเรายังไม่ได้ลองเล่นแบบปั่นดู เดี๋ยวว่าจะลองมาปั่นดู แต่วันนี้ขอไปหากำไรเราก่อนนะครับ เพราะวันนี้ยังไม่มีกำไรเลย เอาทุนมาจมอีกแล้วนะ โอ้ เมื่อคืนก็เพิ่งโดนกันไปนะ โอ้โห เมื่อวานลองเกมใหม่เยับเยินนะ อ่ะโอเคมันครับ เดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เช่นเคย ไม่แนะนำเล่นตามผู้ชมบันเทิงส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายจุ๊บๆ
快点吧，我等的花儿都。